สวัสดีครับน้องๆ พี่นะครับชื่อพี่เจ้านาย ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์เอกเคมีนะครับ พี่รับหน้าที่ในการสอนในส่วนของอะตอมแล้วก็สมบัติของธาตุ ในบทนี้เราจะพูดถึงใน2ส่วนหลักๆ ก็คือในส่วนของอะตอมแล้วก็ในส่วนของธาตุเนาะ ส่วนของอะตอมเนี่ย เราก็จะมาดูกันในเรื่องของแบบจำลองอะตอม แล้วก็พวกอนุภาคในอะตอมเนาะ ส่วนในส่วนของธาตุเนี่ย เราจะมาดูกันในเรื่องของตารางธาตุแล้วก็ สมบัติของมันนั่นเอง ครับน้องๆเราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะ น้องๆรู้หรือเปล่าว่าคำว่าอะตอมเนี่ยได้มีการถูกพูดถึงตั้งแต่ในสมัยกรีกแล้วเนาะโดยในสมัยนั้นมีนักปราชญ์อยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าดิโมคริตุส เขามีความเชื่อที่ว่าเมื่อแบ่งสารให้มีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้หน่วยย่อย ซึ่งหน่วยย่อยเนี่ยไม่สามารถแบ่งให้เล็กลงไปได้อีกแล้ว เรียกหน่วยย่อยนี้ว่าอะตอมเนาะ ต่อมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะตอมเพิ่มมากขึ้น แต่เขาจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเขาไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของอะตอมมาก่อน ก็เลยเกิดการสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาไง ซึ่งแบบจำลองอะตอมเนี่ยมันก็จะสร้างมาจากแนวคิดการสังเกตแล้วก็ผลการทดลองเนาะ เจ้าแบบจำลองอะตอมเนี่ยมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆตามผลข้อมูลที่ได้มาจากการค้นคว้าใหม่ๆ แบบจำลองอะตอมอันแรกที่เราจะไปเรียนกันก็คือ เป็นแบบจำลองอะตอมของจอห์นดอลตัน จอห์นดอลตันเนี่ยเขาได้เสนอทฤษฎีอะตอมเอาไว้เนาะ ซึ่งใจความสำคัญของทฤษฎีอะตอมเนี่ยก็คือจะอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสารก่อนและหลังทำปฏิกิริยา รวมทั้งอัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่รวมกันเป็นสารประกอบเนาะ สามารถสรุปได้เป็น3ข้อหลักๆดังนี้ครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า ธาตุประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆหลายอนุภาค เรียกอนุภาคเหล่านี้ว่าอะตอม ซึ่งมันไม่สามารถแบ่งแยกและทำให้สูญหายไปได้ ข้อที่2เขาบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ย มีสมบัติที่เหมือนกัน แต่จะมีสมบัติที่แตกต่างจากอะตอมของธาตุชนิดอื่น และข้อที่3เนี่ย สารประกอบเกิดจากการรวมตัวกันของอะตอมของธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปในสัดส่วนที่คงที่ ต่อมาเนี่ยเนาะ วิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ได้เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นเนาะ ทำให้เกิดการทดลองใหม่ๆมาแย้งกับทฤษฎีอะตอมของจอห์นดอลตันเขา เดี๋ยวพี่จะพามาดูกันว่าข้อไหนที่ผิดและข้อไหนที่ถูกเนาะ ข้อแรกเนี่ย เขาบอกว่า อะตอมมันแบ่งแยกและทำให้สูญหายไม่ได้ใช่ไหม ข้อนี้เนี่ยไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่า อะตอมเนี่ยมันสามารถแบ่งแยกลงไปได้อีกเนาะ ก็คือเป็นอะไร ก็คือจะเป็น อิเล็กตรอน โปรตอน แล้วก็นิวตรอนนั่นเองนะ ส่วน ในส่วนที่เขาบอกว่าทำให้สูญหายไปไม่ได้เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยข้อนี้ก็ไม่จริงแล้ว เพราะว่า จากปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยเขาบอกว่า มันอาจจะทำให้อะตอมของธาตุหนึ่งเนี่ยสูญหายไปได้ เนาะ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าชนิดเดียวกันเนี่ยมีสมบัติเหมือนกัน น้องๆเคยได้ยินคำว่า ไอโซโทปไหม ไอโซโทปเนี่ยก็คืออะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนาะมีจำนวนโปรตอนเท่ากันแต่จำนวนนิวตรอนเนี่ยแตกต่างกัน เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างไอโซโทปของคาร์บอนให้ดู คาร์บอน12คาร์บอน13คาร์บอน14น้องๆเห็นหรือเปล่าว่า มันเป็นธาตุเดียวกันเนาะ แต่ว่ายังไงแต่ว่า มวลมันต่างกัน ซึ่งเจ้าคาร์บอน12เนี่ยมันก็จะเป็นคาร์บอนทั่วไปที่น้องๆสามารถพบได้ทั่วไปตามธรรมชาติ ส่วนถ้าเป็นคาร์บอน14เนี่ยมันก็จะเป็นอะไร มันก็คือ ธาตุกัมมันตรังสีนั่นเอง เราเห็นหรือเปล่าว่า แค่มวลต่างกัน สมบัติก็ต่างแล้ว ดังนั้น จึงทำให้ข้อ2เนี่ยผิดเนาะ ข้อที่3เนี่ยเขาบอกไว้ว่าสารประกอบเกิดจากการรวมตัวกันของอะตอมของธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปในสัดส่วนที่คงที่ โดยต้องเป็นเลขลงตัวน้อยๆด้วยนะ ก็ตัวอย่างเช่น คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเกิดจากการรวมตัวกันของคาร์บอนต่อออกซิเจน ในอัตราส่วน1:2 เป็นต้นนะครับ เราก็จะ รู้ได้ว่าข้อ3เนี่ยถูกนั่นเอง แบบจำลองอะตอมของดาลตันเนี่ยก็คือจะมีรูปร่างเป็น ทรงกลมตันเลยไม่มีอะไร แบบจำลองอะตอมอันถัดมาที่เราจะไปเรียนกันนะครับก็คือแบบจำลองอะตอมของเซอร์โจเซฟจอห์นทอมสัน เซอร์โจเซฟจอห์นทอมสันเนี่ยเขาได้ทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของก๊าซโดยใช้หลอดรังสีแคโทด ก่อนที่เราจะไปดูการทำงานของหลอดรังสีแคโทดเนาะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไป ทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อน ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ แหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าความต่างศักย์สูงเนาะ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของขั้วโลหะ โดยขั้วที่ต่ออยู่กับไฟฟ้าลบเนี่ย เราจะเรียกมันว่าขั้วแคโทด และขั้วที่ต่ออยู่กับไฟฟ้าบวกเนี่ยเราจะเรียกมันว่าขั้วแอโนดเนาะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของฉากเรืองแสง ฉากเรืองแสงเนี่ยจะมีการฉาบด้วยซิงค์ซัลไฟด์เอาไว้ และภายในหลอดรังสีแคโทดเนี่ยก็จะบรรจุด้วยแก๊สความดันต่ำๆถามว่าทำไมต้องใช้แก๊สความดันต่ำๆล่ะ ก็เพราะว่า ถ้าใช้แก๊สความดันสูงเนี่ยมันก็จะไปบดบังการเคลื่อนที่ของอนุภาคลบเนาะทำให้อนุภาคลบเนี่ยเคลื่อนที่ได้ไม่สะดวก เราก็จะมาดูการทำงานของหลอดรังสีแคโทดกันดีกว่า เมื่อได้ปล่อยให้ไฟฟ้าเนี่ย ไหลผ่านหลอดเนาะปรากฏว่ามันได้เกิดรังสีที่พุ่งออกจากขั้วแคโทด ทะลุ ขั้วแอโนดเนี่ยแล้วไปตกกระทบที่ฉากเรืองแสง เขาก็เลยเกิดการสงสัยแล้วว่า เจ้ารังสีที่มันพุ่งออกมาจากขั้วแคโทดเนี่ยมันต้องมีประจุเป็นลบแน่ๆเพราะว่าขั้วแคโทดเนี่ย มันต่ออยู่กับไฟฟ้าลบไง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปทำการทดลองเพิ่มโดยการ เพิ่มขั้วไฟฟ้าเข้าไปในหลอดรังสีแคโทดเนาะ ก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเอง ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่า รังสีที่มันพุ่งออกมาจากขั้วแคโทดเนี่ยมันเบนเข้าหาขั้วบวก แสดงว่า รังสีตัวนี้มันต้องมีประจุเป็นลบแน่ๆละ แต่ก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากก๊าซในหลอดรังสีแคโทดหรือว่าเกิดจากขั้วไฟฟ้า ทอมสันเขาเลยได้ทำการทดลองเกี่ยวกับ การนำไฟฟ้าของก๊าซในหลอดรังสีแคโทดเนาะ ปรากฏว่าไม่ว่าจะใช้ก๊าซใดบรรจุในหลอด หรือว่าใช้โลหะใดทำเป็นขั้วแคโทดเนี่ย ก็จะได้ผลการทดลองเหมือนเดิม จึงสามารถสรุปได้ว่า อะตอมทุกชนิดเนี่ยมีอนุภาคที่มีประจุลบเป็นองค์ประกอบ เรียกว่าอิเล็กตรอน ในส่วนของการค้นพบโปรตอนเนี่ย โปรตอนเนี่ยได้ถูกค้นพบโดยออยแกนโกลสไตน์นะครับ ซึ่งเขาได้ทำการทดลองโดยการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทด โดย มีการเจาะรูบริเวณขั้วทั้งสองข้าง และก็ได้นำฉากเรืองแสงเนี่ยไปไว้ด้านหลังขั้วทั้งสองข้าง เมื่อเขาได้ปล่อยให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านหลอดเนาะ ปรากฏว่า ได้เกิดรังสีพุ่งออกมาจากขั้วแคโทดทะลุผ่านขั้วแอโนดไปตกกระทบที่ฉากเรืองแสง รังสีตัวนี้ได้เกิดการเลี้ยวเบนเข้าหาขั้วบวก แสดงว่ามันต้องเป็นอนุภาคลบ อนุภาคลบที่ว่าเนี่ยก็คืออะไร ก็คืออิเล็กตรอนนั่นเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันก็ได้เกิดรังสีขึ้นเหมือนกัน ซึ่งรังสีตัวนี้มันพุ่งออกมาจากขั้วแอโนดทะลุผ่านขั้วแคโทดแล้วก็ไปตกกระทบที่ฉากเรืองแสงใช่ไหม รังสีตัวนี้มันได้เลี้ยวเบนเข้าหาขั้วลบ แสดงว่ามันต้องเป็นอนุภาคบวกเนาะ เขาก็ได้ทำการทดลองโดยการลองเปลี่ยนชนิดของแก๊สที่บรรจุภายในหลอด ปรากฏว่าอนุภาคบวกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีค่า E ต่อ m ที่ไม่คงที่ แต่เมื่อเขาได้ลองใช้แก๊สไฮโดรเจนบรรจุเนาะ ปรากฏว่าอนุภาคบวกเนี่ยมีจำนวนเท่ากับอนุภาคลบที่เกิดขึ้น ต่อมาเนี่ยเราได้เรียกอนุภาคบวกนี้ว่าโปรตอนนั่นเอง หลังจากที่เราได้เรียนกันแล้วว่าทอมสันกับโกลสไตน์เนี่ยได้ทำการทดลองอะไรกันบ้าง เราก็จะมาสรุปให้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่ง ทอมสันเนี่ยเขาได้ค้นพบอนุภาคลบ ซึ่งอนุภาคลบเนี่ยต่อมาก็ได้เรียกว่าอิเล็กตรอนนั่นเอง อิเล็กตรอนเนี่ยมีประจุที่เป็นลบเนาะ และค่า E ต่อ m หรือว่าค่าประจุต่อมวลของมันเนี่ย มีค่าคงที่ นั่นก็คือ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมต่อกรัม ส่วนโกลสไตน์เนี่ย เขาได้ค้นพบอนุภาคบวก อนุภาคบวกเนี่ยต่อมาเราเรียกว่าโปรตอนเนาะ โปรตอนเนี่ยมีประจุเป็นบวก แต่ว่าค่า E ต่อ m ของมันเนี่ย มันไม่คงที่จะขึ้นอยู่แต่ละชนิดของธาตุเนาะ ซึ่งหลังจากที่ได้ค้นพบอิเล็กตรอนโปรตอนแล้ว ทอมสันเนี่ยเขาก็ได้นำเสนอแบบจำลอง อะตอมของเขาขึ้นมา เป็นแบบจำลอง Plum Pudding Model เนาะ ซึ่งในส่วนที่เป็นเนื้ออะตอมเนี่ย มันจะมีประจุเป็นบวก เราเทียบส่วนนี้เป็นส่วนของพุดดิ้ง และอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือส่วนที่เป็นประจุลบ ซึ่งมันจะฝังอยู่ในเนื้อของอะตอม ในส่วนนี้ เราจะเทียบเคียงมันเป็นพลัมเนาะ และนี่ก็คือ แบบจำลองอะตอมของทอมสันนั่นเองครับ เราจะมาดูกันในส่วนถัดไปก็คือ ในเรื่องของการหามวลของอิเล็กตรอนแล้วก็มวลของโปรตอนเนาะ จากวิธีการหาประจุโดยวิธีหยดน้ำมันของมิลลิแกนเนี่ย เราก็จะได้ว่าประจุเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลังลบ 9 คูลอมป์ และเมื่อเราทราบถึงค่าประจุแล้วก็ค่า E ต่อ m แล้วเนี่ย จะทำให้เราสามารถหาค่ามวลของอิเล็กตรอนแล้วก็มวลของโปรตอนได้เนาะ โดยมวลของอิเล็กตรอนเนี่ย เราก็จะรู้อะไรบ้าง เราดูค่า E ต่อ m แล้วหรือว่าค่าประจุต่อมวล มันเท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมต่อกรัม ค่าประจุเนี่ยเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอม เราก็เอามาแทนเลย E เท่ากับอะไร E เท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 เนาะ ส่วนด้วย มวล เพราะว่าเป็นอะไร เป็นค่าประจุต่อมวลนั่นเอง จะเท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 เนาะ เราก็ จะได้ว่า m เนี่ยเท่ากับ 9.1 คูณ 10 กำลังลบ 28 กรัม นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือมวลของอิเล็กตรอนนั่นเอง ในส่วนของการหามวลของโปรตอนเนี่ย จากค่า E ต่อ m ของไฮโดรเจนหรือว่าโปรตอนเนี่ยเนาะ มันจะเท่ากับ 9.58 คูณ 10 กำลัง 4 คูลอมต่อกรัม และค่าประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอม ดังนั้น เราก็จะหาค่ามวลของมันได้เนาะ ค่ามวลของโปรตอนเนี่ยเท่ากับ 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัม หรือว่า 1 AMU นั่นเอง ในด้านของการเปรียบเทียบมวลของอิเล็กตรอนแล้วก็มวลของโปรตอนเนาะ เขาบอกว่า มวลของโปรตอนเนี่ยจะหนักกว่ามวลของอิเล็กตรอนเท่ากับ 1,835 เท่า ถัดมานะครับ เราจะมาดูกันในส่วนของแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด ลอร์ดเออร์เนสต์รัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำ จากผลการทดลองของเขาเนี่ยสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ จุด A เนี่ยคือจุดที่ รังสีแอลฟาส่วนใหญ่เนี่ยมีการทะลุผ่านเป็นเส้นตรง แสดงว่า ในอะตอมเนี่ยมันน่าจะมีพื้นที่ว่างเป็นบริเวณกว้างนั่นเอง บริเวณจุด B ก็คือ บริเวณที่รังสีแอลฟาเนี่ยมีการเบนออก และบริเวณจุด C เนี่ยคือ บริเวณที่รังสีแอลฟามีการสะท้อนกลับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า ในอะตอมเนี่ยมันน่าจะมีกลุ่มอนุภาคขนาดเล็ก มีมวลมาก แล้วก็ต้องมีประจุเป็นบวกด้วย ถามว่าทำไมต้องมีประจุเป็นบวกใช่ไหม ก็เพราะว่า รังสีแอลฟาเนี่ยมันมีประจุเป็นบวก บวกชนบวกทำให้เกิดการเบนออกหรือว่าการสะท้อนกลับนั่นเอง เราก็จะสามารถสรุปแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดได้ดังนี้นะครับ อะตอมเนี่ยจะประกอบไปด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กมากอยู่ภายใน ซึ่งมันมีประจุไฟฟ้าที่เป็นบวก แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่อยู่รอบๆนะ สำหรับการค้นพบนิวตรอนเนี่ย สาเหตุที่เขาค้นพบนิวตรอนก็เพราะว่า เขาก็สงสัยว่าเนื่องจากมวลอะตอมเนี่ยมักจะต่างเป็น2เท่า หรือว่ามากกว่า2เท่าของมวลโปรตอนรวมเนาะ รัตเทอร์ฟอร์ดจึงสันนิษฐานว่า มันน่าจะมีอีกอนุภาคหนึ่งเนี่ยอยู่ภายในนิวเคลียส และอนุภาคนี้มันต้องมีมวลที่ใกล้เคียงกับมวลของโปรตอนมาก และก็ต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าด้วย ข้อที่2นะครับ จากการศึกษาหามวลอนุภาคบวกของ นีออนเนี่ยปรากฏว่าอนุภาคบวกจะมีมวลเป็น2เท่า ผลการทดลองนี้ จึงสนับสนุนว่า ภายในเนี่ยจะต้องมีอีกอนุภาคหนึ่งอยู่ในนิวเคลียสแน่ เชสวิกเขาก็เลยได้ทำการยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นเบริเลียมเนาะ ปรากฏว่า มันได้อนุภาคชนิดหนึ่งออกมา ซึ่งอนุภาคนี้มันมีมวลที่ใกล้เคียงกับมวลของโปรตอน และมันไม่มีประจุไฟฟ้า ต่อมาเราเรียกอนุภาคนี้ว่านิวตรอนนั่นเอง จากผลการทดลองนี้ สนับสนุนว่า ในนิวเคลียส จะมีอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ซึ่ง เรียกอนุภาคนี้ว่าอะไร เรียกอนุภาคนี้ว่า นิวตรอนนั่นเอง ดังนั้นนะครับ อนุภาคมูลฐานของอะตอมเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย อิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอนเนาะ หลังจากที่เราทราบข้อมูลทุกองค์ประกอบมาแล้ว เราก็จะมาดูกันอีกครั้งนะ โปรตอนเนี่ยถูกค้นพบโดยใครแล้วนะ รัตเทอร์ฟอร์ดใช่ไหม ประจุทางไฟฟ้าของมันเนี่ย ก็จะเท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 มวลของมันจะเท่ากับ 1.672 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 นิวตรอนเนี่ยผู้ที่ค้นพบมันก็คือ เซดวิกเนาะ ซึ่งมันไม่มีประจุทางไฟฟ้า มวลของมันจะเท่ากับ 1.674 คูณ 10 ยกกำลัง 24 นี่ไงที่เขาบอกว่า มวลของโปรตอนและมวลของนิวตรอนอ่ะจะมีค่าที่ใกล้เคียงกัน ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนนิวตรอน นิวตรอนเนี่ยถูกค้นพบโดยทอมสันเนาะ ซึ่งมันจะมีประจุไฟฟ้าเท่ากับ 1.602 คูณ 10 กำลังลบ 19 มวลจะเท่ากับ 9.109 คูณ 10 กำลังลบ 28 โดยปกติอ่ะ ก็จะใช้แค่ ทศนิยม2ตำแหน่งเนาะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปแรก ขอบคุณน้องๆที่ ดูกันจนจบเนาะ ขอบคุณครับ ติดตามคลิปต่อไปได้เลย